川スカイイン入り口、前原駅入り口、
ขึ้นรถบัสนะครับสายสี่
及川スカイイン入り口でございます。
วันนี้มาย่านชิบะ local สุดๆ
はい、通り道通過いたします。揺れますのでご注意ください。はい、発車します。
อ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับ ข้างในมีอะไรบ้าง ตู้จับรางวัลก็จะมีรางวัลให้นะครับ ตามหมายเลขเลย ก็มีโฆษณาตัวอย่างเกมใหม่ๆ เซลดา มีทั้งเกมมีทั้งของเล่นนะครับ มือสองเพียบ ไลฟ์ออนไลน์ box set มีสติให้เล่นด้วยนะ ตลับ เอฟ ซี เอส เอฟ ซี ราคาก็แล้วแต่สภาพนะครับ มีถูกมีแพงครับ ก็ต้องเลือกดูกันไปนะครับ เอาที่เราพอใจ ด้านหลังก็จะมีหนังสือ มีมังงะ ซีดีเพลง เมกะได ตู้ ก็จะรวมพวกของสะสมนะครับ ก็จะมีหลากหลายราคาหลากหลายสภาพนะครับ ก็ เลือกเลือกกันดูนะครับ ถ้าเกิดท่านที่มีโอกาสแวะมานะครับ บางเกมที่ไทยก็ถูกกว่านะครับ ด้านหลังก็จะเป็นพวกกันผ้าของเล่นนะครับ โอเคนะครับ ฝากติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ อันนี้เราซื้อของเสร็จแล้วนะครับ ของร้านMomotaroนะครับ ซื้อเสร็จเขาให้ โทเค็นนะ เหรียญมาให้หยอดตู้นะครับ มาลุ้นกันนะครับ เป็นกาชาปองดำ เราจะได้อะไร แค่ได้แดน หนึ่งร้อยเยน โอเค